งามแฮง Aiden like it?
Yeah. It's making me so tired.
Oh yeah. Oh, make Aiden tired?
Yeah.
โอ้ ป๊าดล่ะ เพิ่นคือเขาคือสร้างได้อะ เล่น go go. อุ้ยงามแฮงทุกคน งามแฮงแต่แดดฮ้อนแฮง แดดฮ้อนคัก เขามีฮ่มให้อยู่หั้นบ่ได้เอาฮ่มมา ใส่หมวกเอา ขึ้นไปข้างบนก่อน นักท่องเที่ยวก็หลาย อันนั้นกำลังบูรณะ กำลังบูรณะ เบิ่งลุงกับหลานเพิ่น อันไหนเลิก
Mommy, it's going to be
อืม
It's going to put on
เออนี่เลยกุ๊กไทย
anywhere.
Yeah, not see anywhere.
You can sit here.
นี่ยังสมบูรณ์มากเลยนะ กูก็งงว่าเขาคือสร้างได้ เหมือนมีการบูรณะอยู่ แต่ก็งงว่าเขาคือสร้าง ได้
No here, Mommy.
เออ
Don't
อันไหนลูก
that.
เออ go ไปเลยลูก go ชี้เลยนะ This way. Wow, look at that. This side. Go look, go to เลยลูก ว้าทุกคนครั้งแรกที่มา สวยแฮงมื้อนี้แดดดีอยู่แดดดีแล้วมันถ่ายวิดีโอก็สวยก็ยอมเลยอะว่าจั่งใดคือสร้างได้ทุกคน อ๋อมีเรือให้ขี่พร้อมบ่พาลูกลงดอก ย้านน้ำ
Mommy,
ครับลูก
I'm not tunnel.
อืมบ่ลูกเออมามิโอเคมามิ go inside นะลูกนะ
It's so dark here.
อ่าอันนี้เหรอลูกโอ้นี่ไง ไปเลยไปลูกไป สวยมาก
Hi,
หนึ่ง
Mommy. I can go high tunnel.
อ๋อ That one cannot go up ลูก That one not allowed.
Not about.
Yeah.
ถ่ายรูป
เออ สวยมาก
ข้างหน้าข้าเห็นมันอีกยิ่งสวย
สวยใช่ใช่เดี๋ยวกูจะลงเดี๋ยวลงไป เอาหลานเด้อเดี๋ยวลงไปแป๊บ
เดี๋ยวไปน้ำกับไปน้ำตัว
โอ้เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยย่างลงไป
Mommy, go inside it, Mommy.
Okay, go inside. Aiden excited.
What?
But
Look at flowers. Mommy, what?
Yes.
A flower, Mommy.
อือฮึ